ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PlutoStarChannel ครับวันนี้ก็อยู่กับผม Pluto นั่นเองนะฮะในเกม Mark of the Ninja นะก็ขออภัยด้วยที่ข้ามไปหน่อยนะก็ ผมไม่โกรธกันนะเนี่ยก็เล่นพอดีแอบไปเล่นมานิดหน่อยนะก็ขัดใจยังไงไม่รู้เวลาที่แบบต้องกลับไปเล่นด่านเก่าๆ คือไม่อยากเล่นแล้วฮะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามด่านมาเลยแล้วกันนะฮะ นี่ฮะตอนนี้ผมก็ไปสะสมไอเทมมานะฮะพอสมควรแล้วนะได้ชุดมาครบละเหลือแต่ชุดอันเนี้ยต้องน่าจะเล่นให้จบก่อนนะถึงจะได้ชุดนี้ ผมคงจะเล่นชุด Part of the Hunter แล้วกันนะครับเป็นชุดที่ผมชอบที่สุดเพราะว่ามันเล่นง่ายสุดนะฮะ โอเค เนื้อเรื่องขอข้ามแล้วกันนะเพราะไม่ถนัดด้านนี้เท่าไหร่
Wow. Look at that chasm.
โอเค
My advice? Move fast and
ขอลดเสียงเกมนะฮะรู้สึกว่าน่าจะดังกว่าเสียงผม พอสมควรใช่ไหม
don't look down.
โอเค เนี่ยลงไป ช้าๆ ฟาเซนด้วยฮะ มีอะไรไหม ไม่มีนะฮะ ก็ไปตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้เนี่ยแล้วก็โดดมาเลย
Oh.
มีอะไรไหม
Guess I'll have to find another way round.
ไม่มีโอเคไปได้เนี่ย
Go on. I'll catch up.
เดี๋ยวดูแมปก่อนฮะ ด้านบนมีด้านล่างมีโอเคไปด้านล่างก่อน เนี่ย ด้านล่างมีอะไร ไหม
This place is ancient.
เฮ้ย
Watch your footing on those ledges.
โอ้ยเกือบ ตก
They don't
เนี่ย
very solid.
ลงไปนี่ตกเลยนะเมื่อกี้ อันตรายมากอันตรายมาก ไม่ได้ตั้งใจจะลงนะแต่มันบังคับลงไม่รู้ทำไม ด้านบนนะ เดี๋ยว หวังว่าด้านลงเอ้ยมีน้ำด้วยว่ะ ยังไง เดี๋ยวแป๊บนึง
Can't see the bottom, if there even is one.
ผมขอดูก่อนนะครับว่ามันมีทางไหนยังไง ตกไปตายแน่นอนนะโอเค โดดไปตรงนี้เลย โอ้ยโอ้ย แป๊บนึงนะ น่าจะมีทางหรือเปล่า ไม่มีนะฮะ โอเคขึ้นไปได้เลย ปึ๊บโดด โอเคตามนั้น โอ้ checkpoint ครับ ขอกลับไปดูด้านหลังแล้วกันน่าจะมีอะไรนะ โอเค โดดขึ้นได้ไหม ไม่ได้แล้วครับ น่าจะไม่ได้นะฮะ ช่างมันไม่เป็นไร ถือว่าพลาดไป โอเคดันได้ด้วย โอเคดันไป ลงข้างล่างฮะ มีอะไร หรือเปล่า
That corridor is full of poison.
อุ้ยพิษตึมเลย อะ
If you move fast, you won't get.
ขอ
I just hope there's Fresh air on the other side.
แสดงว่าทางนี้เป็นทางที่เราต้องไปนะ เพราะว่าถ้าทางที่เราจะต้องไปเนี่ย จะมี NPC พูด โอเค มี Scroll of Recovery ในนี้
A ninja must never fear death.
ฮะ
But Kitsuchi refused to die.
ก็ สำหรับกระดาษนี้ ฮะ
He was corrupted by a power that had no purpose.
ไม่รู้ว่าได้อธิบายไปหรือยัง นะ Scroll of Recovery คือเป็น
I give my last coin.
เหมือนกับบันทึกความทรงจำของ
Old Arachi's merchant.
เขาเรียกว่าอะไรนะ
What have I to lose?
นินจาฮิโซมุ clan ฮะ ก็คือฮิโซมุ clan คืออะไร ก็คือสำนักฮิโซมุหรือว่าเป็นสำนักนินจาที่เราสังกัดอยู่นั่นเอง ชื่อว่าฮิโซมุมีแมวอยู่ตรงนั้นนะ โอเค มันก็จะเล่านะความเป็นมาต่างๆ บ้างก็เป็นพวกอะไรเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับ นินจาครับว่านินจามีความสามารถอย่างไรอะไรเนี่ยพวกเนี้ย โอเค ไปต่อนะ ไม่อยากจะเล่าพวกนี้เท่าไหร่เพราะว่าความรู้ยังไม่ค่อยแน่นพอนะ ยังความรู้ยังไม่ค่อยแน่นพอนะกลัว ถ้าผิดพลาดประการ
They're using those crates to haul weapons.
ใดก็ ขออภัยด้วยนะ
Nobody will notice if you ride along too.
ปึ๊บ โอเค โอ้ย นี่ขนาดเรียนปลดล็อกเร็วนะเนี่ยยัง ไม่ทันเลยนะ เดี๋ยวขอดูก่อนมี quest อะไรบ้าง Hide 3 body in the final room Kill 3 กันมากกัน while they are walking in person card Ride the create to the top of to the sharp without getting up โอเค เนี่ย quest ก็มีดังนี้ จะขอเล่าเหตุผลที่ผมใช้ชุดนี้แล้วกันนะ เพราะว่าชุดนี้มันไม่ต้องลากคลิกค่านะ ก็เลยชอบ โอเคเดี๋ยว เอาไงดี โอเค เดี๋ยว มา เดี๋ยวจะฆ่ามันฮะ รอดูนะ ฟึบฆ่าเลย ซึบ แล้วก็ฆ่าอีกตัวนึงฮะ แล้วก็รีบๆขึ้นมาบน นะ ก่อนที่เลือดจะลด เมื่อกี้ลดไปแล้ว เอ้ย โอ้ยเกือบตาย ยังไงนะ เดี๋ยวรอฮะ รอ อ๋อ ไม่ต้องรอแล้วแหละ ไปได้เลย โอเค ข้างล่างมีอะไรไหมดูไม่มีนะฮะ ฆ่าไป2ตัวแล้วนะ เหลือตัวเดียวก็ quest ผ่านละ เฮ้ย เฮ้ย โห โดน detect เลย เฮ้ย เฮ้ย มันเห็นแล้วว่ะอุ้ย ฆ่าก่อน ปึ๊บ แล้วก็ต่อยมันฮะ ต่อย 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 สไลด์ นั่นแหละ เสียบ อึ ตายฮะ เก็บ ซ่อนมันกัน ต้องซ่อนไหม เอ้ย ทางข้างล่างทางตันเนี่ย น่าจะมีอะไรนะ ไปดูกัน มีแมวไหม โอ้ ทำไมไม่มีแมวอ่ะ เนี่ย เก็บแมวแล้วเลือดจะเต็มนะ ซึ่งตอนนี้เลือดผมไม่มีเลย นะ สมควรจะเก็บอย่างยิ่ง โอเค ตามมันนี่ไป อุ้ย เรเซอร์ เรเซอร์ โอ้ยตายห่าเลยโดนซอย ยังไงดี ก็ ห้อยตัวตรงนี้ฮะ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ปึ๊บฆ่ามันซะ นั่นแหละ quest ผ่านแล้วฮะ ไงต่อ อุ้ยโยนผิดเผลอไปโยนซะงั้นเอ้ยต่อยแม่งต่อย ปึ๊บเสียบอึกตายฮะ พลาดเก็บ อะไรเนี่ย right the card to the top of the chart without getting off quest นี้ quest อะไรฮะ สักอย่างแล้วเนาะ โอเค checkpoint แล้ว ข้างล่างมีอะไรไม่มีอะไรนะฮะ ขอสำรวจก่อน ไม่มีอะไรจริงๆนะ ก็ภาวนาให้ไม่มีอะไรฮะ right the มันบอกให้ขี่ไปอ่ะโอเคฆ่าฮะอึกตาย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 เอ้ย โอเค อ้าว quest คืออะไร checkpoint เอาไงดีไม่แล้วกันนะเสียเวลา เดี๋ยวว่างๆค่อยมาทำให้ดูแล้วกันนะ ว่างๆค่อยทำ ผมมาเล่นเพื่อฆ่าอย่างเดียวนะ หลบหลบหลบ เอ้ยเฮ้ยโอ้ย สไลด์สไลด์สไลด์ เสียบเสียบ เอ้ยเสียแต้มเลย เอ้ยเอ้ยนี่ตายซะ นะผมจะไม่ฆ่าให้หมดนะฆ่าเท่าที่แบบว่าฆ่าได้ นะไม่อยากให้คลิปเสียเวลาไปมากกว่านี้โอ้มีมินิเกมให้เล่นครับ ขอเล่นแล้วกัน เนี่ย อาจจะต้องใช้สมองหน่อย ขอโชว์ปัญญาอันน้อยนิดของผมหน่อยแล้วกันนะ กับการเอา Voice of Hisomu 1ใบ ขอสำรวจก่อนตรงนี้มีอะไรไหม เอ้ย รู้สึกว่าจะเป็นทางออกนะประมาณว่า ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นมินิเกมนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าทางจะยากแน่เลยนะ ชอบอยู่แล้วเรื่องอะไรท้าทายเนี่ยเสียเวลาก็ช่างนะ มันเป็นเรื่องของความท้าทายนะ เฮ้ย ไม่เห็นตายห่า ลืมดู เฮ้ยเนี่ยตาบอด ตาบอดเลยเมื่อกี้ โอเคหลบมาตรงนี้แล้วก็หลบตรงนี้ ใช่เหรอใช่เหรอหลบด้านบนดิ เฮ้ยหลบด้านข้างเอ้ย แย่ว่ะ อ๋อถ้าเราจะยากจริงๆนะ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ยังเป็นหวัดอยู่นะฮะคลิปนี้ โอ้ย โอ้ยเล่นดีไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เราเล่นต่อไปอยู่แล้วเราไม่กลัว อ้าวมันเดินทางกลับด้วยว่ะ นั่นแหละจะกลับทำไมล่ะ ไป เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน โอเคขึ้นไป แล้วก็ ลงฮะลง ด้านนู้นล่ะและด้านล่างล่ะเอาหนึ่งขอดูฝาซ้ายกัน เอ้ยมันไม่หยุดเวลาให้เอ้ย ไปทางนี้ไปทางนี้เอ้ย ไม่นะ ทำไมทำกับผมแบบนี้ล่ะฮะ รู้สึกว่าผมจะทำตัวเองนะไม่มีใครทำผมเลย แย่จุง มา โอเค ก็หลบมาตรงนี้ฮะแล้วก็ เดี๋ยว ปึ๊บ ขอปลาไปตรงนี้ปลาได้ไหมปลาได้ไหม ปลาได้นะฮะปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้เห็นนะ แล้วไงต่อปลาได้ไหม ปลาได้ดิมันต้องปลาได้ นี่แหละหลบแล้วเนี่ยเอ้ย แย่ว่ะ เสียเวลานะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ ความสุขผมเนี่ยผมจะเล่น <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว มาตรงนี้ ลงมา โอเคเดี๋ยวปาดาร์เข้าไป1 2ปึ๊บ ลงมาลงมานะฮะ เลเซอร์อยู่ฝั่งนู้นโอเค เลื่อนไปฝั่งนู้นแล้วกัน ระวังระวังหลบหลบไปบ้าง นะ โอเค มาถึงตรงนี้แล้วส่วนนี้แล้ว น่าไปไหนต่อขอ มันไม่อยู่เวลาให้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้กูได้คิดบ้างดิ เอ้ย ให้กูได้คิดบ้าง กูคิดไม่ทันไอ้บ้าเอ้ยเกือบแล้ว แล้วไงต่อ ยังไงดีหนู ยังไงดีหนูเฮ้ยเก็บได้ยังเก็บได้ยังเอ้ย เอาโดดทำไมอ่ะ โถเอ้ย ไอ้ Pluto เอ้ย ทำไมเจ้าทำอย่างนี้กับข้าล่ะ มานิ่งๆฮะนิ่งๆนิ่งๆ ไม่น่าจะยากอะไรเอ้ยเอ้ยพาดาวกระจายสิไอ้หนู ไปอันนึงไปอันนึง ไปอันนึงปาสิ เอ้ยเอาลุ่นลงไม่ทัน เฟลเริ่มจะเฟลใหญ่แล้วนะ เอ้ย เอาวะเอาใหม่นะ ยังไงก็ต้อง มันจะไม่ได้ยากอะไรอ่ะแต่ว่าเพียงแต่ลนไปหน่อยนะ ถ้าไม่ลนนี่ผ่านไปแล้วจริง พานี่อันหนึ่ง พาสิเฮ้ยพาสิ นี่รูดลงมารูดลงมา แล้วก็ปึ๊บ มา โอเค ไม่มีอะไรยากแล้วนะฮะ ไม่น่าจะหล่นแล้วนะ ภาวนาให้เป็นงั้นโอเคหลบข้างล่างฮะ ใช่ไหมวะหลบด้านล่าง แล้วก็หลบด้านข้างนะฮะ หลบด้านข้างแล้วก็รอหลบด้านล่างนะฮะ เร็วๆสิ จะได้เล่น จะได้ไปตะลุยต่อนะฮะเสียเวลากับไวออมิฮิโซมุนานแล้วนะ ไป ยังไง เอ้ยเอ้า พระเจ้า ทำอะไรของตูเนี่ย จะผ่านแล้วแท้ๆ เอาผิดทางผิดทาง ไปด้านบน แล้วก็ลงด้านล่าง นะฮะลงด้านข้างนี่ไม่ลงด้านล่าง ลงด้านข้าง แล้วก็โยนดาวกระจายเล่นนะโดนไหมโดนไหมโอเคโดนแล้วไปลูดลงมา ผ่านแล้วยังไงต่อ รอฮะ น่าจะรอ เสียเวลาคลิปเลยเนี่ยคลิปยาวเลย ยังไงดี ยังไงดียังไงดี ลงด้านล่างสิ แล้วก็ขึ้นด้านข้างฮะ ขึ้นด้านข้างเตรียมลงด้านล่างนะ นี่ รีบไม่รู้ว่าจะรีบทำไมนะ มันไม่ได้อะไร มากเลยนะเฮ้ยเอ้า โดนเบียดตายอีกโอ้ยบัดซบตายห่า ตายไปกี่รอบแล้วเนี่ยนับครั้งได้เลยนะครับ <laughs> คลิปยาวนี่โทษฝีมือผมเลยนะ คลิปยาวท่านจะมีอะไรดูมากขึ้นนะ <laughs> ซึ่งมันก็มีอะไรซ้ำๆเนี่ยก็แค่ไปไม่รอดแค่เนี้ย เอาปลาได้ยัง ปลาปึ๊บลงมา แล้วก็ ขึ้นไป ทางซ้าย เอาใหม่เอาใหม่เนี่ย ขออภัยในความกากของกระผมด้วยเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้ตั้งใจจะกากนะ แต่มันเป็นเรื่องบังเอิญ โอเค เขาลงไปด้านล่างเนี่ย ยังไงต่อ ขึ้นไปหลบอันนี้กันแล้วก็ลงด้านล่าง โอเคแล้วรอกล่องมันเคลื่อนไป เอ้ย โอเคผ่านแล้วล่ะนะผ่านแล้วผ่านแล้ว เก็บได้สักทีฮะ victory โอเค เฮ้ยแสบตามากเลยเนี่ย เล่นตอนตีสี่
Raindrops
Raindrop
my skin.
พกมาสกิน I am soft scale am
I am soft, scalding,
ไม่รู้จะอ่านทำไมนะแปลไม่รู้เรื่องด้วย
straw.
อ่อนภาษาอังกฤษนะ เป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษ แต่อ่อนภาษาอังกฤษ เสียบสิ เสียบไปแล้ว แป๊บนึงฮะ เอาศพไปซ่อนนะ ฟึบ โยนทิ้ง แต่ไม่ขึ้นด้วยนะ ไอเวน โอ้ยโอ้ย หลบทางนี้ฮะ ดีนะ เห็นทัน แล้วก็หลบทางนี้ฮะ ตาไว ตาไวอยู่ เนื่องจากด่านที่แล้วทำให้ทักษะการหลบของเรานี่ สุดยอดฮะ เข้าขั้นเทพแล้ว เฮ้ย ทันไหม ทันไหม วิ่งทันไหม วิ่งทันไหม ทันฮะ เกี่ยวไป แล้วก็มีอะไรไหม ไม่น่าจะมีแล้ว โอเค โอเค ลงได้เลยฮะ จอดท่าแล้วนะ เทียบท่าแล้ว ขอดูก่อนว่าควรจะทำอย่างไร ยิงบนนะ ยิงลง ยิงบน แล้วก็ยิงขวา โอเค ก็ต้องไปด้านบนสินะ แล้วอันนี้ก็มาด้านล่างสินะ ตรงนี้มีสกอร์หรือเปล่า แป๊บนึงขอสำรวจก่อน ช้ำใจ ใช้หมด ไม่มีอะไรนะฮะ อ้าว มาอย่างนี้สิ นึกว่าจะไม่กลับมาแล้ว แล้วก็ ยังไงดี อ๋อ หยุดฮะ อ๋อ เก็ตละ เราต้องหยุดนะ หยุดอันนี้ หยุดไว้สิ เอา หยุด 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ปุ๊บ หยุด นี่แหละ แล้วไงต่อ ไป ไป ยังไงดีล่ะ เอ้ย อ้าว อ้าว ตาย ตายสิครับอย่างนี้ ไม่รอด ไม่รอดแน่นอน มันต้องเอากล่องนั้นไปบังฝั่งนู้นใช่ป่ะ นั่นแหละ แล้วก็ อ้าว เวน เอาใหม่ เอาใหม่จ้า กลับมา กลับมาสิ ไม่กลับ ยิงเหรอ กลับมา นั่นแหละ แล้วก็เอาอันนี้ไปบังอันนู้น เคลื่อนไป หยุดก่อน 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 ขอสำรวจฝั่งนี้กัน มีอะไรไหม รู้สึกว่าจะเป็นทางที่เราไปแล้วหรือเปล่า ขอฝ่าซ้ายดูนะ ไปยัง ยังไม่ไปดิ แล้วจะกลับยังไงอะ โอเค ดูก็จะเป็น ปึ๊บ ปึ๊บ ฆ่ามันซะ วอยออฟฮิสมุฮะ โอเค ได้โอกาสเก็บพอดีครบ3 อันเลย
My eyes but Quiver of an eyelash.
อันนี้น่าจะส่งเรากลับไปได้นะ
A traitor.
โอเคไวมากมึงไปไวเกินไปแล้ว ใจเย็นใจเย็น ไปด้วยไปด้วย ไปเทียบท่าชลา โอเค ขึ้นไปด้านบนฮะน่าจะง่ายกว่า โอเค รอฮะ ตามนั้นแล้วก็โดดขึ้นไป อ๋อ นึกว่าขาจะสั้น แป๊บนึงนะ ถ้าไปเงี้ยไปไม่ได้หรอก กลับมาก่อน นี่แหละ แล้วก็ไป ฉลาดงั้นนะเราเนี่ย โอ้โหไม่มีอะไรยากนะเพียงแต่ไม่มีอะไรง่าย อ้าวตายสิอย่างงี้ เมื่อกี้ยังบอกตัวเองฉลาดอยู่เลย ยังไงดีเอามาปิดฝั่งนี้ไหม มันก็ปิดทางนู้นนะดีแล้วนะฮะ แต่คือจะทำยังไงให้เราผ่านนี่สิ คุ้นๆนะ เหมือนจะมีอะไรบางอย่าง เอาล่ะ ได้เวลาหาคำตอบแล้ว เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น มันต้องมีสักทางแหละนะ ขอดูก่อนขอลองดูก่อนนะ มันกระตุกอะไรล่ะนี่ รอดูรอดู น่าจะเป็น ยังไงดีล่ะ ไม่เข้าใจอะฮะ ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะถ้าไม่ใช้สโมกมันจะผ่านไหมล่ะ ดูก่อนมีอะไรไหม ไม่มีเหรอ ขึ้นไปสิ ขึ้นไปสิหนู ถ้าไปฝั่งนู้นตายแน่นอน ยังไงดี ยากที่จะเข้าใจนะฮะ แต่ก็ต้องเข้าใจแล้วแหละ ต้องโดดไปฮะอ๋อมีทางนี้ให้โดดนี่นะไม่เห็นนะ คือมันมืดอะฮะขอปรับแสงได้ไหม ขออนุญาตนะครับ ปรับ60แล้วกัน มันอาจจะทำให้ไม่เหมาะเขาเรียกอะไรนะ ไม่อินกับเกมเท่าไหร่นะเพราะว่ามันสว่างไปหน่อย แต่ต้องเข้าใจฮะถ้าเป็นนินจาเราก็ ควรที่จะมอง
Hey, I found a way out. It's just past the next room, but there's a rusty old gate blocking the way.
เห็นในที่ มืดนะ โอเค
There's a way to open it from your side, but be ready.
อีนี่เป็นคน ที่ผมเกลียดมากๆนะเพราะว่า
When the rat
มึงมากับกูแต่มึงไม่เคยช่วยกูเลยสักครั้งนะ ไม่รู้หมายความว่าไง แล้วก็ เมื่อกี้มันพูดกับเราว่ามันเจอทางลับแล้วนะ
Starts,
ไม่ใช่ดิ
every guard down here will come.
เจอห้องถัดไปเนี่ย อ้าว ประตูล็อก ยังไม่ได้ขึ้นไปหามึงเลย เอายังไงดี ไม่เป็นไรเนี่ย มาออมฮิสมูเราเก็บมาครบแล้ว ส่วนไอ้นี่ก็ quest นี่ไม่ต้องทำก็ได้ เพราะว่า ประมาณว่าเสื้อเราอะครบแล้ว จะทำทำไม เนี่ย มีทหารไหมอะ อ้าว โยนทิ้งทำไมวะเนี่ย ประตูล็อกไปหมดเลย ล็อกไปหมดเบยอะ แล้วเราจะไปไงฮะ มันล็อกไปหมดเลยนะเนี่ย ทางตันหมดเลยนะฮะ ต้องขึ้นไปข้างบนนี้ฮะ แต่ว่าล็อกเนี่ย ยังไงล่ะ ก็มันล็อกนี่หว่า โอ้กับดักก็โยนเล่นนะ ไม่รู้โยนไปทำไม ประตูล็อก ไม่มีประตูอินดี้ยังไงวะ ผมชอบอินดี้นะ อันนี้ปิดได้ โอเค อ๋อ โอเค นี่แหละ โอ้ เปิดสักที ใช่อ่ะ นี่คือการ cargo door door opening ฮะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ขึ้นไปข้างบน อ๋อ ให้เรายื้อเวลาไว้ เพราะว่าประตูจะเปิดในเวลา 70 วินาทีนะ Set in the dog สับซะ มันต้องมาตัวหนึ่ง เอ้ย ฮะ โดนกัด disable ไปฮะ เสียบ โอ้ย มีหมาด้วยว่ะ โอ้ย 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 มีหมาด้วยว่ะ ปึ๊บ โดดสับได้ไหม ปึ๊บ โดดได้ฮะ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ว่าทำไมมัน
Halfway there.
แบบนี้มันไอ้นี่นะ โอเค เพื่อนมันตาย แน่นอนฮะ ฆ่ามันดิ ซึบ ฆ่าหมกประตู โอเค Hide the body in the final room แล้วมันจะไป hide ตรงไหนล่ะ มันไม่มีที่ให้ hide เลยเนี่ย เอ้ย alarm แล้ววะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย มันถือ51ยิงกูว่ะ เอ้ย แก๊ส เอ้ย แม่งใช้แก๊สว่ะ เอาไงดีวะ คือมันใช้แก๊สแล้วมันใช้หน้ากากแก๊สกันอะสู้ไม่ได้นะ นะ โดนยิงเลยกู โอเค โดนแก๊สไปแล้วนะ แล้วเสือกมา save checkpoint ตรงนี้ กูนี่คิดสั้นแหละ ชัดๆ เฮ้ย โอ้โห โดน alarm เลยกู ปึ๊บ สับ สับฮะ สับ
It's open. Get out of there.
เอ้ย open แล้วเหรอ ขอทำ quest โอ้ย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  ปึ๊บ ขอซ่อนหน่อยฮะ ปึ๊บ แล้วก็โดดขึ้นไปฮะ โดดขึ้นไป โดดถึงไหมถึงดิ ถึง เอ้ย เฮ้ย ถึง ถึง อ๋อเพิ่งคิดได้ครับว่าทำ quest ได้แต้มไป up skill นี่หว่า คงไม่น่ามองข้ามเลย นะฮะ อย่างน้อยไม่ได้ชุดแต่ก็ได้ skill นะ
Now let's get out of here.
ไป ตามมันไปฮะ frame rate ตกผ่านแล้วเหรอ อ๋อจบด่านแล้วฮะกระดาน Above the bottom rest charm เนี่ย ก็ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะถ้า คิดว่ามันสนุกหรือ ชอบยังไงก็ช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อมีกำลังใจ ทำต่อไปนะช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยว่าคลิปนี้มันไม่ดียังไงเสียงพูดเสียงเกมอะไรเงี้ยนะควรปรับปรุงตรงไหนนะ ช่วยกันหน่อยนะถือว่าเป็นการพัฒนาวงการนี้ก็แล้วกันนะ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ